คุณอยู่เพื่ออะไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์การที่เรามีสังคม การที่เราคบค้าสมาคม มีกลุ่ม มีเพื่อน มีพ้องต่างๆ เราคบกันที่ด้วยอะไร หลายคนมุ่งเน้นทางด้านธุรกิจ สิ่งนี้จะทำให้เขาเองเกิดความเหน็ดเหนื่อย เกิดความเครียด และไม่มีเพื่อนแท้ ไม่มีมิตรแท้เลยสักทีเดียว เนื่องจากว่าการคบใครด้วยผลประโยชน์เป็นหลัก จะพึ่งพาอาศัยด้วยผลประโยชน์สูงสุด ถ้าเกิดมีใครให้ผลประโยชน์ได้มากกว่า มีการตอบสนองได้ดีกว่า เขาก็จะเลือกคบคนนั้นเป็นที่สำคัญ ถ้าใครมีผลประโยชน์ที่ลดลงมา เขาเองอาจจะเมินเฉยปล่อยวาง หรือทิ้งห่างเลยก็ได้ แต่จะมีบางคนบางกลุ่มบางพวก ที่มุ่งเน้นทางด้านสัมพันธ์ การที่เราเองมุ่งเน้นทางด้านสัมพันธ์ หรือเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เราจะคบกันเพื่อจะช่วยเหลือกันจะสนับสนุนกัน กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะมาเพื่อเสียสละ เสียสละเวลา เสียสละโอกาส และเสียสละทรัพยากรที่เขาควรจะได้ แต่สิ่งที่เขาจะได้กลับไปนั้น เป็นสิ่งที่เขาเองได้กลับไปเป็นทวีคูณมากกว่ามุ่งเน้นเชิงทางด้านธุรกิจมากมาย หลายคนที่ประสบปัญหาแล้วไม่มีทางออก เราเองจะได้เพื่อนที่อยู่ในเพื่อนแท้กลุ่มเหล่านี้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ช่วยส่งเสริมสนับสนุนและต่อยอด จนกระทั่งหาทางออกที่ดีทำให้เขาเองประสบความสำเร็จในทุกทิศทุกทางอย่างเหมาะสมนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคบคนที่ธุรกิจหรือคบคนที่ความสัมพันธ์ เราเองคงไม่ต้องเหนื่อยมาก ถ้าเราเองคบคนที่ความสัมพันธ์ แล้วสิ่งดีๆจะเพิ่มพูนตามความสัมพันธ์ที่งอกงามจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ